สวัสดีครับเกษตรกรตัวน้อยนะครับ วันนี้จะมาทำการนะครับ เพาะเมล็ดอะโวคาโดนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเมล็ดของเขานะครับ อันนี้เป็นเมล็ดอะโวคาโดนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาเพาะกันนะครับ แล้วนี่ก็คือกระถางนะครับ กระถางที่ผมหามาได้เนี่ยนะครับดูอยู่แถวบ้านผมนี่แหละนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มในการทำเลยนะครับ โอเค ไปกันเลยไปครับผมในขั้นตอนแรกนะครับ ผมเราก็จะหา อ่าอะไรมาลองฐานมันสักหน่อยนะครับ ผมก็จะเอาดอกมะม่วงนะครับ ดอกมะม่วงที่เหลือจาก ทำดินเพาะปลูกเมื่อวานนะครับ มามาลองสักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดิน นะครับ เป็นดินที่ผมพาปรุงเมื่อวานนี้ครับ เอามาใส่เลย นี่ ใส่ไปเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปที่ผมสอน สอนปรุงดิน นะครับ ก็ไปดูได้นะครับผม เป็นสูตรของผมเองนะครับ ทำแล้วรับรองดีแน่นอนครับ ได้ผลแน่นอน สูตรง่ายๆครับผม ใส่นิดเดียว ใส่ดินไปครับ ครับผมตอนนี้ก็ใส่ดินไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขุดตรงกลางนะครับ ตรงนี้นี่ นี่นะครับ เราก็จะเอานะครับอะโวคาโดนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านรากของเขานะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นด้านที่เขาจะแตกยอดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาด้านนี้ใส่ลงไป นะวิธีการเพาะเมล็ดอะโวคาโดนะครับ เราจะ ใส่ไปแค่ครึ่งลูกของเขานะครับ เพราะว่า อ่ามันจะ มันจะพอดีนะครับ เราจะใส่แค่ นี่นะ นะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้พาทำเพาะอะโวคาโดเสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ